เพื่อนๆนักกล้ามพเนจรวันนี้ EP 2เราจะไปถ่ายพี่ปั๊บที่ Muscle Factory นะฮะ แต่ว่า เราต้องมีของฝากให้พี่แกหน่อย เจอกันที่ Muscle Fac ครับ
เดี๋ยวจะพามาสัมภาษณ์นักกล้ามคนหนึ่งที่เป็นตำนานอีกคนหนึ่งที่กล้ามใหญ่ที่สุดเลยนะครับเขาอยู่ที่ Factory นะครับ สวัสดีครับนี้เราอยู่กับรายการนักกล้ามพเนจรนะครับนี้เราได้โอกาสมาสัมภาษณ์พี่ปั๊บนะครับเวลาได้ยินยิมชื่อของยิม Factory เนี่ยเราก็จะนึกถึงพี่ปั๊บเป็นคนแรกเลยนะครับเป็นนักกล้ามแบบในตำนานอีกคนหนึ่งที่แบบอยากจะสัมภาษณ์พี่มากๆเลยอยากรู้ว่าแบบจุดเริ่มต้นของพี่ปั๊บอะที่เขามาเริ่มเล่น weight แรกๆอะครับก็คือมันเริ่มได้ยังไงตอนนั้นอะพี่
ครับหลักๆก็คงไม่ต้องแนะนำตัวมากอะเนาะหลายคนก็คงรู้จักผมอยู่แล้วการเข้ามาของการเล่นเวทของเราเนี่ยมันนับตั้งแต่เด็กอะเนาะผมเป็นคนตัวเล็กตัวผอม
อืม
แล้วก็ค่อนข้างมีปัญหาเรื่องสุขภาพนิดหน่อยคือตัวเราไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่
อืม
แล้วก็เรารู้สึกมันเป็นปมอะมันเป็นปมด้อยของเราเราอยากแก้ปมตรงนั้น
อืม
หลายหลายครั้งที่เราไปเล่นบอลกับเพื่อนเราไปเล่นตะกร้อกับเพื่อนเราไปเล่นนั่นเล่นนี่กับเพื่อนมันรู้สึกมีอาการบาดเจ็บได้ง่ายอย่างเงี้ย
ครับ อ่า อ่า
เราเลยพยายามหากิจกรรมอะไรสักอย่างให้เพื่อนเราเล่นให้เราเล่นก็เลยนี่แหละครับเป็นจุดกำเนิด
อืม มาเล่นเวทอยู่ดีพี่แบบคิดยังไงแบบถึงมาแข่งอะไรเงี้ยพี่ตอนเริ่มเล่น
แรกๆไม่ได้กะแข่งหรอกแม่งคือแบบ
อ่า
เราก็เล่นอยู่กับบ้านปกติให้พ่อให้แม่แม่งซื้อเวทซื้อ
อ่า อ่าซื้อเหมือนคนทั่วไป
ลู่วิ่งซื้อนั่นซื้อนี่มาใช่ทำ
ครับ
home gym ของตัวเองที่บ้านเงี้ยบ้านมีสระว่ายน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยเล่นเล่นมาเล่นงัดข้อกับเพื่อนมั่งเล่นอะไรมั่งเงี้ยตอนเด็กๆอะเนาะ
อ่าครับ อ่า ครับ
แล้วจับพลัดจับผลูพอเราเริ่มตัวโตขึ้นเราหาอ่านมากขึ้นต้องใช้คำว่าอ่านเพราะว่าแม่งไม่มี
อ่า
YouTube
ไม่มีอะไรเลยใช่ตอนนั้นมีคลิปที่ผมเจอพี่ครั้งแรกคลิปมีพี่ปั่นไอ้ปลากระป๋องอ่ะกับพี่เดย์อะจำได้เลยที่เชียงใหม่ตอนนั้นพี่ตัวใหญ่มากนะที่ผมเห็นพี่ตอนนั้นผมยังไม่ได้เริ่มเล่นเวทเลยตอนนั้นที่เห็นพี่แล้วพี่ไปเริ่มแข่งอ่ะคืออยากรู้แบบจุดเริ่มต้นแบบใครชวนพี่อะไรเงี้ย
ไม่มีส้นตีนเลยตอนนั้น มันไม่มีสื่อ อ่า ใช่ จุดเริ่มต้นจริงๆอ่ะมันเป็นอย่างนี้ณตอนนั้นอ่ะน่าจะใกล้ๆเข้ามหาลัยแล้วเราก็พยายามไปหาพวกเราเสพสื่อนะช่วงนั้นอ่ะเยอะขึ้นแล้วก็พยายามไปหาพวกพี่ๆที่เป็นนักเพาะกาย
ครับ อ่าเฉยๆอ่า
ในจังหวัดที่มันใกล้เคียง
ครับ
กับถิ่นที่เราอยู่นะก็จะมีเชียงใหม่เชียงรายอะไรพวกเนี้ย
อ่าเชียงใหม่อ่า
อ่าแล้วพอเราเล่นพอเรารู้สึกศักยภาพเราถึงเนี่ย
ครับ
พวกพี่ๆเขาก็เริ่มชวนว่าเอ้ยมึงแข่งกีฬาแห่งชาติไหม
อ่า
มึงแข่งอะไรแบบนี้ไหมอะไรเงี้ย
งานแรก
งานแรกๆ น่าจะเป็นมิสเตอร์ไทยแลนด์
ครับ
สุโขทัยมั้ง
ปีนั้นสองเท่าไหร่พี่2000เท่าไหร่ จำได้ไหม
2540กว่า
โอ้โห
ประมาณนั้นอ่ะแล้วหลังจากนั้นก็ย้ายมาแข่งให้ทีมเชียงใหม่
ครับ
ย้ายมาอยู่เชียงใหม่ย้ายมาแข่งให้ทีมเชียงใหม่มาอยู่กับพี่เดย์มาอยู่กับพี่ต่อมาอยู่อะไรพวกนี้อยู่กับพี่เติ้ลอยู่กับ
อ่า อ่า
พวกพี่ๆเขาไปเงี้ย ใช่แข่งกีฬาแห่งชาติเสร็จ หลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยาก up level ว่ะ
ครับ
เราพยายามหางานที่เป็น IFBB ตอนนั้นแม่งยังไม่รู้จัก IFBB คือหาอะไรวะ
อ่าคืออะไรอ่าใช่
นึกออกปะ เพราะมันดูเกินตัวเรามากอะเราเสพในสื่อ
ครับ
IFBB Pro IFBB นั่นบีมี่นี่คือแม่งแบบตัวเขาใหญ่อะเนาะแล้วก็พยายามไปหางานแข่งงานแรกที่แข่ง IFBB รู้สึกจะเป็น
อืม อืม
a f t a c
แอปแตกเลยตอนนั้น
ขอนแก่น
อ่า
ใช่แข่ง AFTAC แรก
ก็คือมีฝรั่งมาด้วยไหมพี่หรือเป็นแค่คนไทยอย่างเดียวตอนนั้น
ตอนนั้นรอนนี่โคแมนนะมาจัด
โอ้โห
ใช่แข่ง AFTAC ก่อนแล้วก็ไม่ได้ที่อะไรหรอกเพราะเราอ้วนเราพูดตรงๆตอนนั้นอ่ะ
ก็คือแบบไปแบบตัวใหญ่ๆไปเลยอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ารู้สึกมาได้ตำแหน่งอีกครั้งก็น่าจะเป็น AFTAC ครั้งที่2ละแล้วก็ ตอนนั้นอะทำร่างกายดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ได้ความอนุเคราะห์จากจูเลียตเบิร์กแมน
อ๋อ
ก็คือป้าจูเลียตที่เป็นโอลิมเปียเราเนี้ยนะเป็นผู้หญิงเป็นแชมป์โอลิมเปียเราเนี่ย
อ่า ครับ คือเขาเห็นแววพี่ในตัวพี่
เขาก็เชิญเราไปอยู่ด้วยแล้วเขาก็พยายามอินไว้เราอ่ะพยายามเชิญชวนเราไปแข่งที่ประเทศเนเธอร์แลนด์
อืม อ่า
นะตอนนั้นยัง diet กับแฟนเก่าอยู่เลยแล้วก็ไป
อ่า
กัน2คน
อืม
ไปแข่งเนเธอร์แลนด์แล้วทีนี้มันเสือกฟลุกเว้ยมันได้ที่3
อ่าโอ้โหได้ที่สามเลยอ่า
หลังจาก AFTAC ได้6 เดือนอ่ะเราพยายามปรับ
ครับ
body เราใหม่
อ่า
แล้วก็ไปเนเธอร์แลนด์แล้วไปแข่งมันได้ที่3ยุโรปมาหลังจากนั้นก็เลยมีสิทธิ์ได้ใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศสักพักหืนึ่งอะไรเงี้ยพร้อมกับป้าจูเลียนแล้วก็น้องสาวเขาที่เป็นดิโอนาเบิร์กแมนอย่างเงี้ย
ครับ อ ม อ่า คือป้าจูเลียต
ได้รับใช้สมาคม IF เขา
อืมป้าจูเลียตคือก็เป็นนักกีฬาแบบโอลิมเปียมาก่อนใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ใช่จูเลียตณตอนนี้เขาอยู่พัทยานะเขามียิมชื่อ Better Body Gym ที่พัทยา
อ๋อ อ่า
ใช่เขาก็พยายามเลี้ยงดูเราอะเนาะพยายามจะ take care เราให้เราเป็นนักกีฬามืออาชีพมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือพี่ก็แข่งอีก
หลังจากนั้นก็แข่งมาตลอดจะเป็นอลิกันเต้สเปนอาโนยุโรป
ครับ อ่า
โอลิมเปีย amateur ฮ่องกง
อื
งาน AGP งานชิลูคลาสสิก
ม อื
งาน Muscle Contest ฟิลิปปินส์งานอะไรพวกนี้ครับต่างๆนานาจำไม่ได้เพราะมันค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกัน
ม อืม ก็เลยแบบผมก็เลยเห็นพี่ปั๊บเรื่อยมาแบบกล้ามโหดๆตลอดเลยอะไรเงี้ยที่เห็น
ผมอ่ะแม่งมองตัวเองในกระจกอ่ะแม่งมันไม่เคยโหดสำหรับตัวกูเลยเว้ยคือแบบ
<laughs> เหมือนตัวเล็กใช่ป่ะตัวเล็กตลอด <laughs> เออเออ
ไอ้เหี้ยแม่งมองทุกวันอ่ะคือเข้าใจนะว่าแม่งน้ำหนักบางทีอ่ะน้ำหนักตัวเองอ่ะแม่งแบบ 140กว่าตอนนั้นพีคๆอ่ะ
อ่า ครับ
เราก็มันก็ใหญ่แล้วแหละแต่คือด้วยความรู้สึกเราเห็นตัวเองทุกวันอ่ะ
อืม
มันไม่ได้รู้สึกใหญ่ขนาดนั้นไง
แล้วพอเราไปอยู่กับพวก IFBB พวกฝรั่งเนี่ยพี่มันแตกต่างกับตอนที่เชียงใหม่เยอะไหมเทคนิคอะไรความรู้
เอานี้ก่อนเท้าความจากเชียงใหม่เราก็ได้ไปแข่งที่ AFTAC หลังจากนั้นเราก็ได้ไปยุโรปเลยเนาะณช่วงที่เรามีเวลาอยู่ในยุโรปเรารู้สึกว่า
ครับ
ชีวิตของเขาอ่ะชีวิตในการเป็นนักกีฬาของเขามันค่อนข้างต่าง
ต่างกับเราเลยบ้านเราเลย
หนึ่งคือเขาโฟกัสในชีวิตมากกว่าคุณภาพชีวิตเขาสูงกว่าเราอันนี้เราจำเป็นต้องพูดแบบนั้นเพราะว่ามีปัญญากินที่ดีเขามีงานที่ดีไม่จำเป็นต้อง
อ๋อ อ๋อ อ่า อ่า อืม ดิ้นรนเยอะอ่าครับ
พยายามดิ้นรนเยอะใช่เขามีเวลาในการใช้ชีวิตเขาเยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยพยายามเอาจุดที่มันเป็นข้อดีของเขาหนึ่งคือเขาตรงเวลาเขาพยายามโฟกัสเขาไม่เขวไปทางอื่นอะไรเงี้ยเราก็เอาจุด
อืม ครับ คือมืออาชีพอะมืออาชีพเลยอะ
ใช่ทำตัวเองให้เป็นมืออาชีพมากขึ้น
อ่า
ใช่ ส่วนของไทยอ่ะไทยเราอ่ะถามว่าดีไหมดีแต่คนไทยของเราอ่ะน้อยคนที่จะสู้อ่ะ
น้อยคนใช่
ใช่
มันมีคนกลุ่มน้อยนะพี่นะส่วนน้อย
ใช่ใช่คือพี่อาจจะบอกว่าด้วยจุดประสงค์ในการใช้ชีวิตมันค่อนข้างยากแหละว่ะในไทยอ่ะ
อื ม
แม่งเราต้องหาเช้ากินค่ำเป็นเทรนเนอร์เป็นนั่นเป็นนี่แม่งยืนทั้งวันกว่าจะได้
อ่า อ่าเนี่ยอ่า คือเราเอาเงินไป
ไอ้เงินเม็ดเนี้ย
เอาเงินไปลงทุนตรงเนี้ยเต็มที่เลย
ใช่ ใช่ใช่
แต่ของต่างประเทศนี่คือไม่ใช่เขายังมีเหลือพอที่จะมาทำอย่างอื่น
ใช่ ใช่ เขาอาจจะแค่ทำงานแค่3-4 ชั่วโมงแล้วที่เหลือเขาไปดูแลสุขภาพเขาไปทำนั่นทำนี่เขาอะไรเงี้ย
อืม อ่าโหแม่งต่างกันเยอะมากนะพี่นะ
ใช่ใช่เม็ดเงินมันต่างกัน
อืมแล้วตอนนั้นแบบที่อยู่กับโค้ชบ้าจูลี่นะมันเราได้เทคนิคอะไรมาพี่ถึงทำให้เราแบบ
ค่อนข้างเยอะครับค่อนข้างเยอะใช่เทคนิคการคุมร่างกายการทำความเข้าใจในการทานอาหาร
เยอะเลยใช่ไหม อืม
ในการทำความเข้าใจในการปรับฮอร์โมนการใช้ยาการทำตารางนั่นตารางนี่แล้วแต่
อืม อืม
step โค้ชแต่ละคนผ่านมาหลายคนอย่างเดนนี่เจมส์เพิ่งกลับไปนะ
อ่าครับ
มีเดนนี่เจมส์มีโค้ชลี
อืม
มีลีพีส
อืม
หลายๆคนที่เข้ามาสอนให้ผม
อืม
จนเป็นวันนี้ได้หลายๆคน
อ๋อ
มีเทคนิคที่ต่างกันแต่สิ่งเดียวที่ทุกคนมีเหมือนกัน คือความเป๊ะไง
อืม
เราเป็นนักกีฬาเราต้อง strict
อืม
นั่นอ่ะคือ key ของ
อื
คิดว่าน่าจะเป็น key ของกีฬานี้เลย
ม อืมอ๋อแล้วอย่างแบบ ช่วงแบบเพิ่มกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยคือเขาให้พี่ปั๊บทำไงบ้างโค้ช
ช่วงเพิ่มกล้ามเนื้อผมกินเยอะมากนะพูดแล้วอาจจะตกใจกินแบบแม่งวันละ12,000แคลอะไรเงี้ย
โห12,000แคล
ใช่กินวันละ12,000แคลคือแม่งเยอะมากกิน10มื้อแล้วเป็นแคลที่ clean ด้วยเราพยายามเอา sugar powder
อ่า
ไอ้กลูโคสอะนะ glucose powder ใช้ควบคู่กันกับอินซูลินกับ AI กับ MGF กับ
อ่าครับ อือหือ
IGF
โอ้โห
IGF-1 กับ RP6
ครับ
มันแล้วแต่ช่วงเวลาว่าเราต้องปรับตอนไหนอะไรใช่
อ๋อ ท้อเลยนะผมกินวันหนึ่ง3,000แคลยังว่ายาก
คือเอาง่ายๆคาร์โบไฮเดรต1,000โปรตีน700ราวๆนั่นน่ะคาร์โบไฮเดรตนะแล้วก็โปรตีนวัดจากโปรตีน
โอ้โห อืมแล้วพอช่วง diet อะพี่แตกต่างกันเยอะไหมกับช่วงตอนเพิ่ม
ช่วง diet จุดที่มันต่างก็คือเราอาจจะซ้อมถี่ขึ้นคือเวลาในการซ้อมือาจจะขยับเป็น2เวลาต่อครั้ง2เวลาต่อวันอะไรเงี้ย
อ ม อืม
แล้วก็ลดปริมาณแคลอรี่ลงจาก 12,000 อาจจะลงมาเหลือ 7,000 7,500 ราวๆนี้
อื ม
แล้วที่เหลือก็อาจจะมีเพิ่ม cardio ขึ้นไปแต่ทีเนี้ยเวลาเราซ้อมเนี่ยทุกครั้งเวลาเรายก
อืม
weight เราจะพยายามเล่นให้มันช้าลงหมายถึง
อืม
time under tension อ่ะหมายถึงช่
อืม
วงระยะเวลาที่เรายกเราจะพยายามโฟกัสให้มากขึ้น
โฟกัสให้มากขึ้นอ่าก็ไม่ต้องใช้น้ำหนักที่เยอะมากอะไรอย่างงี้ป่ะพี่
ใช่ ก็ยังใช้เยอะอยู่พอสมควรเล่นราวๆ 80-85% ใช่
ยังเยอะอยู่ เพราะใครใครเห็นพี่ปั๊บก็จะรู้ว่าแบบโหเล่นหนักมากเล่นแบบ
ใช่พี่ก็จะอยู่เงี้ย squat 300-400ของกูอยู่เงี้ยคือนึกออกป่ะกูก็ไม่ได้ต่ำไปกว่านี้
<laughs> ก็คือสไตล์เดิมเป็นสไตล์ของพี่อยู่แล้วอะไรเงี้ยอ่า
ใช่ แต่แค่มันช้าลงแค่นั้นเองใช่
โหมันก็ยิ่งเหนื่อยยิ่งล้ากว่าเดิมยิ่งทรมานกว่าเดิมใช่ไหมพี่ทีนี้เรื่องของแบบสารกระตุ้นอย่างเงี้ยมันต้องใช้มากขนาดไหน
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ แล้วแต่ช่วงแล้วแต่ช่วง
ไหนพี่ขอกิน
บางช่วงก็น้อย บางช่วงก็เยอะมากๆ บางทีก็ต้องเตือนกันนะเพราะเด็กใหม่ๆ
อื
บางทีแม่งใจร้อนนะคือว่าไอ้เหี้ยกูจะฉีดพรุ่งนี้แล้วโตพรุ่งนี้เลยคือมันก็เป็นไปไม่ได้คือกูเล่นมาแม่ง27
มอ่าใช่ใช่ ใช่ อ่าใช่ใช่
28ปีอ่ะ
อืมมันต้องค่อยๆเลเวลไปเรื่อยๆใช่ไหมพี่
ใช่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 หนึ่งคือเราน้ำหนักไม่ถึงเราพยายามใช้เยอะร่างกายแม่ง absorb ไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า
เพราะ receptor
อ่ามันไม่
ของคนอ่ะมันไม่สามารถที่จะแบบดูดซึมอะไรได้ทุกอย่างขืนาดนั้นเราพยายามแนะปรับให้ใช้ตามโดสตามน้ำหนักที่มันพอสมควรดีกว่า
อ ม คือต้องมีแบบมืออาชีพดูแลอีกทีหนึ่งจะดีกว่า
ใช่ใช่ก็ควรจะมีหมอมีแพทย์อะไรมี
ครับ
plan ในการเช็คเลือดมี
อ
plan ในการทำ blood work monitor blood อะไรพวกเนี้ยทำให้ครบทุกอย่าง
ื ม
อย่างของพี่พี่ทำทุก 3 อาทิตย์
อืม
4 อาทิตย์เงี้ย อย่างเคสล่าสุดที่ไป อยู่เกาหลีอะเนาะไปอยู่กับโค้ชเกาหลีเขาก็ทำอย่างเงี้ย
ครับ อ่า อ
คือ
ื
พูดถึงเกาหลีนะกับยุโรปก็โอเคเกาสำหรับเกาหลีเขาเป็นเอเชียเหมือนเราแต่เขารู้สึก
ม ครับ ครับ
strict มาก เขามีอุตสาหกรรม
อ๋อ
ในการออกกำลังอ่ะ
อ่า
ที่ดีกว่าไทยเราเยอะมากเลย
ยังไงอะพี่แบบเพราะ
คือคนนี้มีหน้าที่เป็นโค้ชคนนี้มีหน้าที่โพสต์
ครับ
คนนี้มีหน้าที่ตรวจทำอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อเข้าใจแล้ว อ่า
หน้าที่ใครหน้าที่มัน take care นักกีฬา ในหนึ่งทีมอ่ะทุกคนต้องไปหาคนนี้คนนี้อะไรเงี้ยนึกออกปะ
อ่า คือไม่ใช่แบบเทรนเนอร์คนเดียวแม่งดูแล
มันจะเป็น step
<laughs> ทั้งหมดเหมือนบ้านเรา
เออไอ้เหี้ยแม่งมั่วซั่วมันก็ไม่ใช่ไง
เป็นกายภาพด้วยเป็นอะไร
ใช่ใช่ แล้วผมอยากจะบอกว่าสังคมเกาหลีอ่ะสังคมที่เป็นนักกีฬาเกาหลีอ่ะแม่งเขาดีมากเว้ยเขาไม่ได้แม่งแบ่งกันแบบไอ้เหี้ยทีมนั้นทีมนี้แบบว่า
อ่าครับ อืม อ่าแบ่งแก๊งทีม
ใช่เขาจะอยู่แบบ
แบบด่ากัน
community ของเขาอ่ะกลุ่มของนักกล้ามเกาหลีเวลาไปเจอกันที่ไหนเขาจะ
อื ม อ่าครับ
respect ไอ้ respect ซึ่งกันและกันรู้สึกเคารพกันให้เกียรติกันใช่
อ่าคือให้เกียรติกันเคารพกัน อืมแบบผลักดันเพราะนักกีฬาเกาหลีนี่แบบแต่ละคนโหด
ใช่ คือมันเป็นอย่างนี้เว้ย สมาคมนี้ สมาคมนี้แต่คือมาอยู่ใน
ๆอ่า
community ไอ้ community เดียวกัน สังคมเดียวกัน
อ่า
คุณมีศักยภาพขนาดไหน คุณแม่งก็ไปแข่งตรงนี้
อ
ศักยภาพคุณถึงแค่ไหน
ื ม
อ่ะสมมติคุณแม่งเก่งมากแล้วอ่ะคุณลองไป
อ่า
FBB คุณลองไปโอลิมเปียเงี้ยคือจะพยายามผลักดันเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าเขาจะดูเลยว่าคนเนี้ยพอจะไปงานไหนได้ก็ไปตรงนั้นอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบมาบูลลี่กันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ ใช่ใช่ คืองาน
ดีมากนะ
ออกกำลังอ่ะ
ครับ
สังคมนักกล้ามอ่ะจริงๆมันควรจะต้อง cheer up กันเลย
มันเป็นกีฬาที่เหนื่อยใช่ไหมพี่ท้อ
แม่ง เออแค่เล่นแม่งก็ท้อละไอ้เหี้ยแล้วแม่งมาบูลลี่กันอีกเมื่อไหร่มึงจะชนะวะ
<laughs> เออ เออจริงจริงเลยมันแค่กินก็เหนื่อยนะที่พี่บอกกินวันหนึ่งแบบโอ้โห
ใช่ ใช่
แล้วแบบการดูแลตัวเองอ่ะพี่หลังจากนั้นอ่ะพอเราแข่งเสร็จอ่ะอย่างพี่ปั๊บเนี่ยดูแลตัวเองยังไงแบบว่าพอตรวจค่าเลือดตลอดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่เราก็ทำเหมือนเดิมเหมือนกับตอนที่เราแข่งแหละเพียงแต่ว่าเราก็พยายามมา
ครับ
take care ค่าเลือดปรับฮอร์โมนให้มันคงที่เหมือนเดิม
อืม
แล้วก็พยายามทำ reverse diet อันนี้สำคัญมากนะ
โอ้โห
เพราะปกติเวลาทุกคนแม่งแข่งเสร็จแม่งหิวไอสัตว์ยัดห่าเลยตายนะอย่างเงี้ยตายหลายคนแล้ว
ใช่ใช่ใช่กินเลย อ่าใช่อ๋อ
เราต้องพยายามทำตัวเองให้มันใช่ให้มัน
กลับเหมือนเดิม
back off กลับไปเป็นสภาพที่มันก่อนที่เราจะ
อ่า
diet อะ
อืมไม่ใช่แบบ
เราเคยทำแบบกดกดกดมาเรื่อยๆถูกปะเวลาเรากินเราก็ต้องค่อยๆกินเพิ่มขึ้นไปไง
อ่า อ๋อ
ใช่
ไม่ใช่แบบเพิ่มเด้งเป็นหมี
ใช่
แบบหนักเป็นร้อยเด้ง
ไม่งั้นมันจะมีค่าไงอ่ะปีหน้าแม่งเหนื่อยเหมือนเดิมแม่งมึงต้องลด 20โล 30โลเหมือนเดิมงี้เหรอถูกปะเล่นกล้ามแล้วแม่งตัวเท่าเดิมมึงไม่ต้องเล่นหรอกไอสัตว์เล่นแม่งต้องพัฒนาดิวะ
อืมจริง อ่าจริง อืม อ่า
ถูกปะ
คือมันต้องแบบมืออาชีพมันต้องแบบทำตลอดใช่ไหมพี่เกณฑ์
ใช่ปีนี้เรา85โลแม่ง fat กูมีเท่านี้ปีหน้าอ่ะถ้ากูต้องแข่ง85อีกหมายความว่าคุณภาพของ
อืม
mass กูต้องแม่งดีกว่านี้
อื
อย่างน้อย fat กูต้องเยอะขึ้น
ม อ่า
separate กูต้องเยอะขึ้นอะไรเงี้ยนึกออกปะ
แล้วมันจะได้แบบแก้ detail อะไรไปได้ใช่ไหมพี่อื
ใช่ใช่ใช่หลังมัน weak นะขามัน
ม
weak นะจุดอื่นมัน weak นะเราต้องแก้จุดนั้นอะไรเงี้ย
อ่า อ่าพี่ปั๊บคิดว่าอย่างนักกีฬายุคเนี้ยเด็กอะสมัยเนี้ยที่เขาแบบกำลังจะเริ่มเล่นอะพี่ให้เขารู้ว่าแบบเทคนิคแบบการซ้อมการอะไรพวกเนี้ยมัน
จริงอะเทคนิคการซ้อมอะอยากจะบอกว่าหลายคนนะในยุคนี้แม่งกูรูเยอะชิบหาย
ครับ อ่า
อยากจะบอกให้ทุกคนพยายาม keep basic ไว้ basic อะมันสำคัญถ้า basic เราแน่นเราสามารถที่จะ add หลายๆอย่างที่มันเป็น trick เข้าไปได้
อ่า
ไม่จำเป็นต้องเล่นท่าพิสดารนึกออกปะ
อ๋อ
เวลาเราเล่นท่าพิสดารเราไม่สามารถที่จะใช้ร่างกายเราอะ control กล้ามเนื้อได้เราไม่สามารถที่จะสร้าง
อืม
mind muscle connection ได้ดีขนาดนั้น
อ่า อืม
หลักที่สำคัญก็คือพยายามเล่นให้ช้าเพราะตัวเราจะได้สั่งการกล้ามเนื้อได้ว่าเราต้องคุมมัดืนี้เราต้องขยับทุกครั้งที่เราขยับร่างกายเวลาเราเล่นสมมุติเราเล่น
อืม อ ม
biceps เราเล่นอกเนี้ย
อ่า
เราต้องพยายามคิดถึงมันด้วยว่าเฮ้ยกล้ามเนื้อของเรามันขยับยังไงวะ
อืม อ
เวลาเราเล่นแขื
ม
นผมแม่ง24 25นิ้วเงี้ย เวลายืดเราต้องรู้มันยืดแบบไหนเวลางอเราต้องรู้มัน squeeze มันเกร็งแบบไหนเราต้องพยายามฝันถึงมันด้วยอ่ะใช่
อ่า ฝันถึงมันด้วยอย่างแบบพวกนักกีฬาที่แบบส่วนใหญ่ในไทยที่บอกว่าชอบเขาชอบบูลลี่ชอบอะไรกันเงี้ยบางทีนักเพาะกายแม่งใช้แต่ยาอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบว่าใช้ยามึงเอาแต่กล้ามแล้วสุขภาพก็ไม่ดีอะไรเงี้ย
อันนี้พูดในมุมของคนปกตินะ
ครับ อ่า
เขามองอย่างนั้นจริงๆมันก็ไม่ผิดนะ
อืม
แต่ถ้าเราจะบอกว่าเราใช้ยามันก็ไม่ได้น่าเกลียดนึกออกปะ
อืม
เพียงแต่ว่าเวลาเราใช้เราควรใช้อย่างฉลาด
อืม
เราไม่ใช่แม่งตะบี้ตะบันใช้ไอ้เหี้ยใช้แบบโง่ๆมันก็ตายถูกปะ
อ่า อืมเพราะบางทีน้องหลายคนแบบมันท้อแบบโดนบูลลี่โดนแบบคนรอบข้างอะไรเงี้ยพี่ที่แบบ
เพราะมันเป็นยา ใช่ คือ มันไม่จำเป็นหรอก natty หรือไม่ natty ประเด็นสำคัญคือมึงชนะหรือเปล่า
อืม <laughs> ใช่ใช่ใช่
ถูกปะ เออ
พอเขาใช้แล้วไปแข่งเพื่อแข่งขันใช่ไหมพี่
ใช่ มึงจะ nat ถ้ามึง nat มึงชนะมึงก็คือชนะไงแต่ถ้ามึงใช้ยาแล้วมึงไม่ชนะแม่งมึงก็คือแพ้ไอ้เหี้ยนึกออกปะมีอยู่สองจุดอะ
เออ เออ คือเราไม่ได้แบบใช้เล่นๆหรือแบบกินเล่นๆสิ่งที่พี่ทำแบบอย่างเงี้ยมันไม่ได้คือทำไปเฉยๆอ่ะคือมีเป้าหมาย
อ่า ใช่ทุกครั้งที่เราเล่นเราต้องมีเป้าหมายเราต้องดูไว้ก่อนว่า
อ่า
goal เราถึงจุดไหนเราเฮ้ยปีนี้แม่งเราจะเอาถึงแค่นี้กูอยากเพิ่ม mass 5โลนะอ่ะทำ
อืม
ค่อยๆทำใจเย็นๆไม่ใช่แม่งแบบขึ้นอุ้ยขึ้น120รอบนี้กูต้องแห้งที่120ไอสัตว์กล้ามเหี้ยมันเสกไม่ได้เว้ย
เออใช่เออจริง
ทุกครั้งที่มึงจะขึ้นแต่ละโลมึงต้องเจ็บเสมอ
อืม
บอกงี้เลย
บางคนบอกอะไรนะนักกล้ามแม่งเล่นแต่กล้ามแบบให้ไปตีลังกาให้ไปโหนอะไรทำไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
กูทำได้นะกูบอกเลย
<laughs> พี่ทำได้อะเออ
ไม่เกี่ยวกับคนใช่
มันไม่ได้ทุกคนใช่ป่ะเออ
ใช่มันแล้วแต่คนมันขึ้นอยู่กับว่าพื้นฐานกีฬาของเขาก่อนที่
เออใช่
เขาจะมาเป็นนักกีฬาเพาะกายเนี่ยแม่งมันเป็นอะไรมาก่อนนึกออกปะ
ใช่ คือบางคนมันจะมีแบบพวกกูรูฟิตเนสแบบเล่นกล้ามมาแล้วระดับหนึ่งเฮ้ยผมเลิกดีกว่าผมแบบกีฬานี้แม่งยาเยอะสุขภาพก็แย่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนโจมตีอะ
ถามว่าถ้าเราใช้ยาแล้วเราไม่ดูแลสุขภาพด้านอื่นร่างกายมันแย่ถูก แต่ถ้าเราเล่นกีฬาเราใช้ยาแล้วเราสามารถที่จะดูแลสุขภาพร่างกายเราได้ดีอันนั้นอ่ะสุขภาพร่างกายเราก็จะแข็งแรงขึ้นไปเป็นคนปกตินี่แหละ
อ่า อืมใช่เพราะเห็นแบบอย่างอาโนใช่ไหมพี่อย่างคนแบบเก่าๆที่เป็นนักเพาะกายเขาก็ยังอยู่ใช่ไหมยังเจคัลเลอร์อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ยุคนั้นแม่งต้องพูดตรงๆไอ้เหี้ยแม่งเล่นแบบโง่ๆไอ้สัตว์ไม่มีเหี้ยอะไรเลยมันยังไม่ตายเลยเอาจริงๆคือเราต้องมองมุมนี้เว้ย
เออ เออ เจคัลเลอร์ยังกล้ามใหญ่อยู่เลยนะพี่นะ เออ
เวลาเราทุกครั้งที่เราเล่น weight เราเป็นนักเพาะกายยุคก่อนแม่งยก
อ่า
weight เพื่อความแข็งแรงเว้ยนึกออกปะ
อ่าใช่
มันไม่ได้ยก weight คือสวยไม่สวยไอ้เหี้ยเป็นบุญเก่านึกออกปะคือกู
อ่า
genetic ดีกูหล่อกูสูง
อ่า อ่า
คือไอ้เหี้ยกูเล่นยังไงกูก็ชนะ
อ่า
อันสิ่งแรกคือกูต้องแข็งแรงก่อนกูต้อง deadlift ชนะเพื่อนกูเงี้ยนึกออกปะแต่ยุคนี้ไม่ใช่ไง deadlift ได้ไม่ได้ช่างแม่งแต่กูต้องหุ่นดี
อ่าใช่ อืม อืม อ่า
mindset มันเปลี่ยนจริงๆพี่อยากให้ keep ความเป็นnatural body build อะความเป็น
อ่าครับ
กิมมิคของเพาะกายแบบดั้งเดิมไว้เพราะเราจะได้ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงไงใช่
อ่า แบบโอเวอร์คูใช่ไหมพี่อ่าเพราะว่าคนส่วนใหญ่แบบเฮ้ยเดี๋ยวพอ40ขึ้นเดี๋ยวแม่งก็มีปัญหาเดี๋ยวอะไรเงี้ยคือพูดเหมือนแบบมันทำให้เด็กเด็กที่กำลังขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
มันท้อไปด้วยอะไรเงี้ยพี่อืม
ใช่ อย่างของพี่อ่ะพี่ทำหลายอย่างไงป่ะทุกวันนี้แม่งก็มาแข่งรถเดี๋ยวสักพักกูก็ไปงัดข้อ
<laughs> เออ
เดี๋ยวก็ไปนั่นไปนี่ทีเออ
คือเหมือนใช้ชีวิตแล้วเหมือนแบบ
เราต้องพยายาม
อยู่กับมัน
ให้ ให้การเล่นกล้ามเนี่ยมันเป็น activity หนึ่งของชีวิตเรา
ครับ อ่า มันไม่ใช่ทุกอย่างใช่ไหมพี่มันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอย่างพี่ปั๊บอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
พี่ตอนเนี้ยพี่เลิกแข่งเพาะกายไปแล้วใช่ไหมพี่หยุดแล้วตอนนี้ตัวพี่เล็กลงเยอะมากเลย
อ่าใช่ใช่ลดลงมา43โลอ่ะ
โอ้โห
ก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดที่เราควรจะ retire แล้วก็หาเด็กใหม่ๆขึ้นืไปแทนเราอย่างนี้แหละ
อ ม ตอนนี้พี่ก็ผ่านตัวมาเป็นโค้ชมาเป็นกรรมการมาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็เป็นโค้ชเป็นกรรมการเป็นผู้จัดอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นมันหลายอย่าง
ครับ แล้วสาเหตุที่เลิกอะพี่แบบยังไงมันรู้สึกว่ามันพอแล้วมันสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่อยากทำแล้วใช่ไหมพี่
นี่พูดได้ปะ
เออพูดเลยพี่
สาเหตุที่เลิกคือวงการแม่งน่าเบื่อว่ะไอสัตว์จริง นึกออกปะ
<laughs> มัน มันยังไงพี่แบบ
แข่งกันไอสัตว์แม่งเป็นไทยด้วยกันแท้ๆเสือกเป็นทีมเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แม่งเยอะแยะไปหมดมึงแบ่งกันเออ
อ่า อ่า 10 20 ทีมเลยไม่รู้อะ
มึงแบ่งกันน้ำควยอะไรนักหนานึกออกปะ
<laughs> เออเวลาไปงานแข่งก็แบบคอมเมนต์กันอะไรเงี้ยใช่ไหมพี่
เออ คือกูอยู่มาตั้งแต่สมัย เว็บตุริยานนท์นู่นน่ะไอ้เหี้ยแบบตั้งแต่ไม่มีควยอะไรให้อ่านน่ะ
เออจริงจริงจริง เออ จริง
จนมาถึงทุกวันนี้แม่งแบ่งกันไอ้เหี้ยกรุ๊ปนั้นกรุ๊ปนี้ไปหมด
มันเยอะไปหมดอ่า
กูถามหน่อยแล้วไอ้เหี้ยแม่งแล้วเวลาไปแข่งคนอื่นเขาอ่ะไอ้เหี้ยคนอื่นเขามาเป็นทีมอ่ะ
อ่า
เราไปเป็นไทยไอ้สัตว์แม่งแบ่งเป็น2ทีมมึงจะชนะเขาเหรอ
เออจริงจริงพี่มันเลยทำให้เราน่าเบื่อเออ
เราปรึกษากันไม่ได้เวลาของอะไรเราขาดของกินพี่หาที่ไหนของนั่นเราหาที่ไหน
อืม
เราไปในประเทศที่เราไม่เคยไปเลยเงี้ยนึกออกปะ
อืม
แม่งใครจะช่วยเราวะ
ใช่มันต้องมีคนไทยที่นั่นน่ะแหละพี่นะที่เขาจะช่วย
ใช่ใช่
support เราอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ อ่ะสมมุติเราไปผมไปเนเธอร์แลนด์เนี้ยเจอคนดัตไอสัตว์แม่งพูดดัตมึงฟังรู้เรื่องอ่ะกูถามหน่อย
ครับ <laughs> เออ
มันฟังไม่รู้เรื่องถูกปะล่ะถ้าเราไม่มีคนไทยเราไม่มีคนที่เข้าใจเราอ่ะแม่งเหนื่อย
จริง มันก็มีแต่คนไทยนะพี่นะเออ อืม คือถ้าเราไม่แบบเราไม่รักกันเองเราไม่ช่วยกันเนี่ยมันไม่มีทางที่จะอืม
ใช่สิ่งแรกเราต้องสร้างสังคม เราให้ดีก่อนและอีกอย่างเวลา
ต้องมีแบบรุ่น
ไปแข่งเนี่ย ผมแข่งงานล่าสุดแม่งฟิลิปปินส์ แข่งไปจ่ายตังค์แม่ง4 ล้านกว่าปีที่แล้วไอ้เหี้ยไม่ได้เหี้ยอะไรกลับมาเลย เหลือตังค์ในบัญชี 7,000 น่ะ
คือเรารู้สึกเลยว่าแบบมันทุ่มไปแล้วมันสิ่งที่ได้มามัน fail ใช่ป่ะพี่
ชีวิตเราหายไปเยอะพ่อแม่เราแก่ขึ้นทุกวันอย่างที่พี่โพสต์อะเนาะพ่อแม่เราแก่ขึ้นทุกวันเราไม่มีโอกาสได้ไปหาเขาเลย
อืม เออจริงจริงพี่ จริง บางทีเรากีฬานี้มันทุ่มแต่ตัวเองนะพี่นะ
ใช่เราไม่มีโอกาสได้ไปหาเขาเราไม่มีเวลาได้ดูแลเขาเลยก็นี่แหละพี่คิดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วแหละที่จะกลับไปดูแล
อืม
พ่อแม่เราช่วงนี้ก็เพิ่งมีหลานไงน้องสาวเพิ่งคลอดืเงี้ย
โอ้อันนี้ อ ม
ก็อาจจะติดหลานนิดนึงก็เลยไม่เอาหาเลยเล่นกงเล่นกล้ามอะไรเงี้ยนี่10
อื ม
เดือนแล้วเนี่ยพี่ไม่แตะเหล็กเลย
อืม อื
ใช่นี่ก็เป็นสาเหตุหลักๆใช่
มเลยเข้าใจพี่ปั๊บเลยอืมสุดท้ายนะพี่นะ
เวลาเราไปแข่งอ่ะเราต้องพยายามทำใจไว้ไม่ใช่ให้เราแพ้นะแต่ต้องพยายามทำใจไว้ว่าเราก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะแพ้เหมือนกันเราก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ได้รับชัยชนะในครั้งนั้น
อืม อืม คือการแข่งขันนะพี่นะทุกกีฬา
ใช่มันคือการแข่งขันดังนั้นมึงไม่ต้องเครียด
อืม
แข่งแพ้มึงก็แค่กลับมาทำใหม่
บางคนแพ้ก็โดนบูลลี่โดนว่าซ้ำเติมอีกมันไม่ได้แบบให้กำลังใจกันนะในสังคมตอนเนี้ย
ใช่ ใช่ ใช่มันไม่ใช่แบบโอ้โหไอ้เหี้ยนี่ไปแล้วแม่งแพ้ไง
เออ
ไอ้สัตว์กาก
เออ มันจะเป็นอย่างนั้น
คือมันไม่ได้กากเว้ยเรามองว่าเราเก่งบางทีไอ้เหี้ยมึงเก่งแค่มึงในกระจกแต่มึงไม่ได้แบบออกไปข้างนอกแล้วมึงไปเจอคนอื่นแล้วมึงหมายความว่ามึง่จะเก่งกับทุกคน
เออ จริงจริง จริง ใช จริงจริง
ถูกปะล่ะ
คือมันมีคนที่เก่งกว่าเราเสมอนะพี่นะทุกอย่างอะนะพี่นะ
ใช่ใช่ ใช่
แล้วอยากให้พี่ปั๊บแบบฝากน้องรุ่นใหม่ๆไงพี่ที่กำลังจะเข้ามาเล่นกีฬาเนี่ยอะไรเงี้ยแบบว่าในฐานะที่พี่แบบผ่านกาลเวลามาจนแบบจนอยากจะเลิกแล้วอะไรเงี้ยอยากให้พี่แบบฝากน้องๆหน่อยควรจะแบบเริ่มต้นยังไงอะไรเงี้ยเราเรื่องจิตใจอะไรก็ได้พี่
ก็อยากจะฝากแค่นักกีฬาเวลาเล่นก็พยายามสู้กับตัวเองให้มากตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองไม่จำเป็นต้องตั้งเป้าไกลตั้งเป้าระยะแค่ปี2ปี
ครับ อืม ครับ
วางเป้าหมายให้มันชัดเจนก่อนว่ากูจะเอาอะไร
อ
กูจะไปจุดืไหนไม่ใช่แบบเราไม่ได้บอกว่าฝันไม่ได้ฝันได้แต่เราต้องไปทีละ
ม อืม
step
อืม
เราต้องค่อยๆก้าว
ครับ
เรากระโดดไม่ได้เราถึงเวลาเรากระโดดเราตกเราเจ็บเว้ย
โดดไม่ได้ อื
พอเจ็บแม่งก็ต้องหยุดถูกปะล่ะเราต้องค่อยๆก้าวมันมั่นคงกว่า
ม อืม แล้วสำคัญคือต้องแบบความรู้ใช่ไหมเหมือนพี่ปั๊บแบบหาความรู้ตลอด
ใช่แล้วพยายามหาความรู้ที่มันดีพยายามหาโค้ชที่ เชื่อถือได้
อืมนี่สำคัญเลยนะ
พยายามออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ออกไปอยู่กับทีมใหม่ๆบ้างไม่ต้องจมอยู่กับโค้ชนี้ทีมนี้
อ่าแบบ
พยายามอยู่กับเพื่อนเยอะๆหลายๆกลุ่มหลายๆคน
อ่า บางคนบอกเฮ้ยทีมกูออกไปไหนไม่ได้กูทีมนี้พอไปทีมนี้ปุ๊บมีปัญหาเลยอะไรอย่างเงี้ยทะเลาะกันแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ในไทยเนี่ยจริงๆมันก็อาจจะมีคนเก่งหลายคนคนที่เก่งกว่าผมคนที่เป็นฝรั่งเนี่ยแม่งก็มีเราต้องพยายามออกไปแชร์ความรู้กันเว้ยอย่าพยายามทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วเว้ย
อ่าครับ อืม อ่า คือขอโอกาสใช่ไหมพี่อืม
ใช่ใช่พยายามหาโอกาสให้กับตัวเองเสมอ
อืม
ออกไปข้างนอกก็ไม่ต้องกลัวแม่งคือคนเหมือนกันแต่สิ่งที่เราไม่รู้คือสภาพเราอ่ะแม่งดีแค่ไหน
อืม อื
คนที่จะตัดสินได้คือคนข้างนอกไม่ใช่ตัวเราเองเราต้องออกไปหาประสบการณ์เว้ย
ม อืม อื
แพ้ช่างมัน
ม
ใช่
โอ้โหโหนี่สุดยอดเลยตรงนี้แต่อยากฝากถามพี่คำถามหนึ่งบางทีเพื่อนเพื่อนผมจะแข่งมาร์ค <laughs> อยากถามว่าตอนที่พี่แบบ peak week อย่างเงี้ย พี่แบบมีการแบบคุมน้ำยังไงอะไรเงี้ยพี่แบบว่าที่จะแบบบางคนเขาบอกต้องขับน้ำต้องอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยมันแล้วแต่นะบางคนเขาอาจจะบอกว่าตัดโซเดียมจริงๆอ่ะโซเดียมแม่งสำคัญมากเว้ยเราไม่จำเป็นต้องตัดโซเดียมอย่างพี่แข่ง
ครับ อ่า ครับ
open ใช่ปะ
ครับ
น้ำหนักมันโอเคน้ำหนักมันไม่ได้มีผลพี่ไม่ได้คุมเลยโซเดียม
ครับ อ่าไปแบบ
เรากิน 5กรัม10กรัมตลอดเพราะโซเดียมมันเป็นส่วนสำคัญมากเว้ยเวลาเราจะ
อ๋อ อ๋อครับ
absorb carb อ่ะ ถ้าเราไม่มีโซเดียมเรากิน carb ไม่ได้เรา repeat carb ไม่เข้าใช่เราต้องพยายามเวลาเราคุมน้ำอ่ะคุมจาก
ไม่เข้าเลยใช่ไหมพี่อ่า
มันมีอัตราการคำนวณน้ำอยู่นะ
เข้าละเอียดแบบเป็นสูตรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ใช่มันต้องละเอียดคุมน้ำ คุมไกลโคเจน เราต้องคำนวณ
อื
หลังจากนั้นแล้วพยายาม
ม
load ให้ได้ใกล้เคียงกับจุดที่เราคำนวณมาเงี้ย
อืม
ใช่
อย่ามาหัว
พอถึงวันที่เป็น peak week ก็อย่างของพี่พี่ไต่จาก12
ครับ
13 ลิตรลงมาเหลือวันสุดท้ายน่าจะลิตรหนึ่งมั้ง
อ่า อ่า
แต่วันที่เราทำ repeat อ่ะวันที่เรา load carb repeat carb เนี่ยน่าจะกินแค่อย่างที่เห็นอ่ะข้าวเลไก่หยอง
ครับ ครับ
แล้วก็ส้ม
อ่าน้ำไม่แตะเลยใช่ไหมพี่ไอ้พวกไก่หยองพวกอะไร
กินอยู่นั่น น้ำไม่แตะเลยเพราะเวทีสุดท้ายมันขึ้น 120 123โลมั้ง
ไอ้พวกอาหารที่มันไม่ทำให้ท้องเราป่องใช่ไหมพี่อืม
ใช่ใช่คือเวลาถ้าเรา load อย่างอื่นเข้าไปร่างกายเราไม่มีน้ำเราย่อยไม่ได้พอเรา
ครับ อ่า
digest ไม่ได้มันก็มีปัญหา ถ้าเราไม่กินน้ำเลย มันก็อีกแหละใช่ร่างกายแล้วก็
แย่ อ่า
ไม่สามารถที่จะดูดซึมไอ้ของพวกนั้นได้เพราะมันย่อยไม่ได้มันแห้งเกินไป
อืม
เราต้องการโพแทสเซียม เราต้องการแมกนีเซียม
อ
เราต้องการของพวกนี้ที่มันอยู่ในอาหาร
ืม
มันคือเหตุผลว่าทำไมแม่งถึงกินเลเงี้ยเลแม่งมีโซเดียมืสูงถูกปะล่ะเรากินเลไปกับข้าวมันถึงทำให้ข้าวมันเข้า
อ ม อื ม อืม
โปรตีนไม่ได้สำคัญในช่วง peak week อะ
อ่า
มันไม่ได้ทำให้เราใหญ่แม่งในช่วงวันนั้นหรอกไอ้เหี้ย7
อ๋อเออจริง
วันมันจะเอาอะไรไปใหญ่วะ ถูกปะล่ะ
อืมคือต้องเล่นกับพวกไกลโคเจนพวกน้ำพวกอะไรไปแล้วอ่า
ใช่ใช่ต้องจัดการกับไกลโคเจนตัวเองให้ดีไกลโคเจนกับน้ำ
แล้วอย่างตอนนี้พี่ปั๊บก็คือรับสอนที่ Factory
ก็สอนหมดแล้วสอนทั้ง Factory นี้ด้วยสอนทั้ง The Track ด้วยหลักๆคือช่วงนี้คือแข่งรถเป็นหลัก
อ่าเดอะแท็ก ก็คือแบบเน้นแข่งรถแล้วกีฬารถมันใช้เงินมากกว่า
เอาจริงแม่งน้อยกว่าว่ะ
น้อยกว่าเหรอพี่อื
น้อยน้อยกว่าน้อยกว่ากล้ามแข่งรถแม่งแค่ซื้อยางอาจจะเปลืองหน่อยยางน้ำมัน
ม อืม
น้ำมันเครื่องพวกโซ่สเตอร์อะไรพวกนั้นมัน service กันเป็นกิโลอยู่แล้วไง
โอ้โห
แต่คือถ้าเล่นกล้ามแม่งเดือนนึงไอ้เหี้ยค่าข้าวกู90,000เงี้ย
โอ้โห
ค่ายาอีกค่าวิตามินอีกค่า
อ่า
โค้ชอีกค่านั่นค่านี่เยี่ยบานนะ300,000
อื ม
กว่ามัน
โอ้โหต่อเดือนใช่ไหมพี่ 300,000กว่าต่อเดือน
ใช่ ใช่ใช้ชีวิตเหมือนลูกเศรษฐีดูไบอ่ะไอ้สัส
อื้อหือ <laughs> ก็คือเราต้องหาสปอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ทุกวันนี้ก็ยังติดสัญญากับเกาหลีอยู่นะเหี้ยอีก3
อ่า
ปีมันกว่าจะหมดอ่ะ
โอ้โหนานจัดอีกอะ <laughs> โอ้โหนานจัดแต่ไม่แน่นะพี่ปั๊บอาจจะกลับมาแข่งไหมมีไหมมีโอกาสไหมพี่
แต่นี่กูไม่แข่งแล้วเนี่ยไม่รู้แม่งเขาทำไงกัน ใช่ เออถามว่ามีไหม แข่งอ่ะอาจจะไม่แข่งแล้วแต่กลับมาตัวใหญ่ไหมมี
อ่ากลับมาทำหุ่นไว้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
แน่ ใช่เพราะทุกวันนี้ก็ซ้อมอยู่นะยังแข็งแรงอยู่แค่แบบไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ทำอะไรแบบเดิมอะไรเงี้ยไม่ได้สุดโต่งแบบเดิมเพราะแต่ก่อนมันสุดโต่งนะ
อ่า ครับ อ่าคือเล่นแบบโหเล่นแบบตายเอาตายเลยอะ
ใช่ทำอะไรแม่งหนักทุกอย่างอะไรเงี้ย
ครับเพราะผมเคยมาให้พี่พาซ้อมตอนนั้นผมก็ไม่ไหวเอาจริงนะเล่นกับพี่ไม่ได้
เนี่ยลองไว้ละใครอยากอ้วกแม่งต้องไป
<laughs> แล้วพี่ส่งตารางมาให้ผมก็แบบโหแม่งแบบทำไม่ได้จริงพี่มันไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะพี่นะ
ใช่
ในเรื่องงานเรื่องใช้ชีวิตนะพี่นะมันต้อง
ใช่ใช่ใช่
อืม
อุ้ยแต่ตอนนี้เด็กที่แบบปังๆแม่งก็มีเยอะนะไอ้พล
ครับ อ่าเด็กรุ่นใหม่ๆใช่ไหมพี่ที่กำลังขึ้นมารุ่นใหญ่
อาร์ม ใช่ ใช่พวกรุ่นเก่าๆตอนนี้ก็มีใครที่ตัวใหญ่บิ๊กนาย
ๆอ่า
หลายๆคน
พวกไอ้นี่พี่หลุนยังเล่นอยู่ไหมพี่หลุนอะไรเงี้ยยังเก่าๆนะพี่นะ
ใช่พี่หลุนก็ยังเล่นอยู่ใช่ใช่ใช่ก็ยังดีดีอยู่หลายคน
สมัยก่อนพวกพี่เดย์อะไรเงี้ยแบบไอดอลเลยนะตอนเด็กๆอะไรเงี้ยแบบโหแบบกล้ามใหญ่กันแบบ
ใช่ ใช่ใช่
คือในไทยมันก็จะมีแบบเฉพาะกลุ่มนะพี่นะมันไม่ได้
ใช่แต่อยากให้เด็กๆอ่ะที่มีความฝันอ่ะเข้ามาอีกนะ
ครับ
เพราะอีกหน่อยถ้าหมดรุ่น open แม่งก็ไม่มีแล้วไอ้เหี้ยเหลือแต่โมเดลไอเหลือแต่โมเดล
ครับ ไม่มีแล้ว จริง จริงจริงเพราะกายหายากนะพี่นะบ้านเราอืม
เออเพราะไกล open นะหายากมาก อาจจะด้วยทำยากด้วยแหละวะ
ใช่ใช้เงินเยอะ <laughs> โอเคครับยังไงขอบคุณพี่ปั๊บมากเลยครับวันนี้แบบดีใจมากๆเลยพี่ได้มาสัมภาษณ์พี่อย่างนี้ยังไงแบบโอ้โหได้อะไรเยอะเลยคลิปนี้
ตัวใหญ่ใช้เงินเยอะใช้ร่างกายเยอะ ครับผม เนี่ยมาสัมภาษณ์กูตอนผอม
<laughs> ได้อีกมุมมองหนึ่งโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ